จังเครือหนึ่งนี่มันหนักประมาณจากกิโลนี่
ถ้ารุ่นนี้มันหาหกโลบ่ครับ
อ๋อ
รุ่นแรกมันก็จะเก้าโลสิบโล รุ่นแรกมันก็ได้เครือละร้อยกว่าอยู่รุ่นมันนี้ ก็แปลงนี่ก็ แสนกว่าแหละครับ
อ๋อสองไร่ได้แสนกว่า
สองไร่ ครับ
โอ้
<laughs> ก็ถือว่าถือว่าผ่านอยู่
<laughs> อยู่ได้ <laughs> ฟ้านี่นะ
ครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมแปลงกล้วยไข่ ซึ่งเป็นกล้วยไข่พันธุ์กำแพงเพชรนะครับตอนนี้กำลังออกลูก แล้วก็กำลังได้เก็บผลผลิตครับกำลังงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเรา ไปรับชมนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไร ดูแลอย่างไรถึงได้กล้วยไข่ที่สวย แล้วก็ ดกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับซื้ออย่างครับ
ผม ผมอาคมรามศรีครับ อยู่บ้านบาสสันอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อครับ อันนี้ปลูกกล้วยอีหยังครับนี่
กล้วยไข่ครับ
กล้วยไข่พันธุ์หยังครับ
พันธุ์กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรอ๋อ
ครับ
อันนี้ปลูกจังไรครับ
สองไร่ปลูกทดลองเบิ่ง
<laughs> เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มปลูกเลยว่าจังไหนครับ
เพิ่งแต่ เพิ่งจะเริ่ม ปลูกได้ปีเดียวครับ นี่เป็นต่อต่อสอง ปีปีปีสอง
อืมหมายถึงรุ่นแรกตัด
มันเป็น ตัดแล้วตัดแล้วตัดสองรอบนี่
ตัดไปแล้วแมันบ่
ต่อที่สาม
อืม
เนี่ยต่อต่อที่สามแล้วตัวนี้
อ๋ออันนี้ต่อที่สาม
ครับ ถ้าลูกลูกมันนี่เป็นซีแล้วนี่
อืมครับ
มันนี่มันไว้หลายต้นมันเลยสูง
คือเริ่มแรกเลยเขาเอาต้นพันธุ์มาแต่ใส่ครับเอานอพันธุ์มาแต่ใส่
ซื้อต่อเพิ่นมาครับ
อยู่อยู่เสริงสางบ้านเฮานี่บ่ครับอืม
อยู่เสริงสางเพิ่นปลูกคือกันก็เลยเพิ่นเห็นหน่วยเพิ่นงามก็เลยซื้อเพิ่นมา
ครับ อืมโดยทั่วไปนี่ มันปลูกแตกต่างจากกล้วยทั่วไปบ่ครับ
ผมว่าก็คือคือกันแหละแต่ว่ามันดูแลง่ายกว่าพวกแมงพวกหยัง
อืม
พวกหนอนพวกหยังพวกไข่ลง
ครับกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย มันจะต่างจากกล้วยพันธุ์อื่นจังไดครับมันรูปลักษณะของเขาเนี่ยจะลูกเล็กกว่าหมู่บ่หรือจังได
ก็สิเล็กอยู่ครับ
แต่ว่าผมผมที่ผมดูมันจะออกเล็กๆกว่ากว่าไอ้พันธุ์อื่นเนาะ
เออเล็กเล็กอยู่ ครับ
อ่าครับ เริ่มแรกที่เขาคิดปลูกกล้วยไข่เนี่ยครับมันมาจากไสครับเพราะว่ากล้วยมันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะเออคิดคิดปลูก
คือว่าผมว่าเห็นว่ามันเฮ็ดง่ายบ่ได้ค้ำบ่ได้ห่อ
อืม
ก็เลยอยากลองเบิ่งมันบ่ได้ค้ำบ่ได้ห่อแล้วก็บ่ได้คาดเกตบ่ได้อันนั้นตัดก่อนก็ยกเครือขาย
อืม
บ่ได้เฉือนว่าหยังคือกล้วยหอมนะ
อืมขั้นตอนบ่ได้หลาย
เขา บ่ได้หลายก็บ่ได้ห่อเพิ่นว่าบ่ต้องห่อค้ำก็บ่ต้องค้ำอ้าวก็เลยลองเบิ่งมันก็คืออยู่
การเตรียมแปลงเขามีวิธีเตรียมแปลงยังไงครับ
ก็ไถไถให้มันนั่นแล้วก็กระแทกร่องนะครับไถปรับดินเนี่ยมันได้แล้วก็แทกตามก็ปลูกซ้ำๆกล้วยหอมนี่แหละ
อืม
สองคูณสอง
อ๋ออ๋อเลยละห่างของต้น
ละระยะสองคูณสองครับ
สองคูณสองอ่าก่อนที่เขาจะปลูกเขาลองพื้นหยังบ่ครับ
ครับ ลองจีไก่
อ๋อเอาขี้ไก่
จีไก่ครับ
รองพื้นก่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ใช้สูตรเสมอน้ำพวกปุ๋ยสูตรเสมอสิบหาสิบหาลองน้ำ
อืมอ๋อครับอ่าเริ่มจากปลูกเนาะเริ่มจากปลูกเลยเนี่ยเขาเขาให้น้ำจังไดครับอันนี้เขาใส่ระบบน้ำหยดเนาะ
น้ำหยด
อ่าเขาเริ่มปลูกเลยเขาให้น้ำจังไดครับมีวิธีให้น้ำจังได
ก็เปิดน้ำหยดก็แนมว่าเปียกพอประมาณเขาก็เซา
เปิดทุกมือเลยป่ะครับ
ทุกมือถ้าแรกๆก็เว้นเว้นแน่เบิ่งสถานการณ์เรามันเปียกแล้วเขาก็เว้น
อืม
น้ำมันก็บ่ได้เน้นปานใดดอกเว้นแน่ยังแน่ไปจังซี่ครับ
อืมแต่ว่ามันมันต้องการน้ำหน่อยกว่าพวกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าบ่
ครับ ครับ
อ๋อมันจะ
ผมก็บ่ใครเร่งน้ำปานใดเพราะเบิ่งสิเว้นกว่ากล้วยหอม
อืม
กล้วยหอมสิหนักหนักกว่าน้ำ
ครับแล้วทีนี้พอเขาปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันใหญ่ปานใดครับเขาเริ่มให้ปุ๋ย
ปุ๋ยก็สองสามเดือนแหละครับมันค่อยใส่เพราะว่าเขาส่วนมากเขาลองพื้นน้ำแล้วเขากัน
อืม
สามเดือนเพราะมันออกหาแข็งเขาก็ค่อยใส่ไป
อืม
ใส่หน่อยๆไปก่อนรอมัน
ส่วนมากใส่สูตรใดครับปุ๋ย
เสมอครับ
สูตรเสมอสูตรสิบห้านี่บ่ครับอืมเขาให้ให้จักช่วงครับปุ๋ย
ครับ ก็เดือนละเทื่อแหละว่ามันบ่ใครสิใส่ปานใดดอก
อืม
ว่ามันลองพื้นแล้วมันที่นี่มันก็ของผมมันเป็นที่ป่ายางเก่ามันจะงาม
อืมดินดิน
ดินมันงามเพราะว่า
ดินมันดีอยู่
เป็นโจกยางออกก็เลยก็แอมเบิงมันเขียวอยู่ก็เลยบ่ใครใส่ปานใด
เออ ช่วงช่วงช่วงที่มันเติบโตเนี่ยเฮาเฮาต้องบำรุงต้นมันจังไดครับ
ก็ฉีด แคลเซียมฉีดหยังใส่ไปน้ำเหรอครับพวก
อืม
เชื้อรา
ครับ
แต่ว่าเนี่ยก็บ่ได้เน้นปานใดเพราะว่ากล้วยนี่มันหนอนก็บ่ค่อยกินปานใดนะครับ
อืม
ก็ที่เน้นใส่ปุ๋ยให้แน่ เปิดน้ำแค่น้ำแค่นั้นละ
แต่ว่าดู ดูลักษณะต้นของเขา มันก็จะจะเป็นทรงสูงๆเนาะเห็นบ่
ครับ มันสูงมันยืด
ทรงทรงสูงๆนะครับ
มันยืดแล้วครับเพราะว่ามันผมไว้หลายไงผมไว้สองต้นสองต้นมันมันยืดน้ำกัน
ครับ
นี่แต่ผมไว้รุ่นนี้มันสิต่ำเพราะว่าผมจะไว้รุ่นเดียว ผมสิตัดออกหมด
อืม แล้วที่เนี้ย เวลามัน เป็นเครือเนาะมันออกเครือนี่พวกพวกพวกต้นลูกมันเนี่ยครับเฮา เฮาที่เหลือไว้หลายต้นมาครับ
เขาก็ตัดเลยแหละครับช่วงอันนี้ช่วงมันออกเขาตัดเลย
อ๋อ
เพราะว่าบ้านนี่แต่จริงๆเขาก็ตัดนี่นี่สิไว้ก็เลยว่าท่านได้ตัด
อืม
เขาสิตัดเรื่อยช่วงมันออก พอพอมันออกก็ประมาณเขาก็ตัดไว้เป็นเป็นรุ่นของมันนะอันนี้ก็สิ
คือพอต้นแม่ตัดออกกับพวกนี้ก็ตีขึ้นต่อแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็สิล่อไว้แล้วครับนี่ต้นมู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 ตัดตัดไว้นี่ก็สิล่อไว้รุ่นนึงอีกต่างหากเดี๋ยวเอามูนี่ลงก็จะเป็นรุ่นรุ่นมูนี่อีก
อ๋อ
รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นของมันครับ
เขา พวกเขาเหลือติดต้นแม่ไว้นี่จะเหลือไว้ประมาณจากต้นครับ
สองต้นต้นหนึ่งสิหรอครับ
อืม ครับ
ไว้นี่เขาก็ประมาณไว้ ต้นหนึ่ง
อืม
ถ้าห้างก็ไว้สองก็ได้
กล้วยไข่นี่มันใส่เวลานาน นานจักเดือนครับที่มันสามารถที่จะออกปี
กล้วยไข่อยู่ประมาณหกเดือนบ่
ก็คือหกเดือนออกปี
หกเดือนนี่ออกปี
อ๋อ
ออกปีเจ็ดเดือนแปดเดือนก็ได้ตัดแล้ว ตัวนี้มันไวกว่ากล้วยหอม
อ๋อ
กว่าตัดปีข้าวเดียวมันก็แก่
กล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ยครับอ่า เครือหนึ่งมันจะมีประมาณจักหวีครับ
แล้วแต่เด้อครับมันลังโตกับสิบ ลังโตกับแปดเก้าคือกันแล้วแต่ความสมบูรณ์ถ้าแรกๆก็ สิบคุณแล้วสิบกว่าแปดเก้า
อืม จัง จังเครือที่มองเห็นนะครับเนาะเนี่ย
ครับ
เครือมองเห็นนี้อันนี้ได้มันได้จักเดือนนี่ อันนี้ครับ
มันเจ็ดเดือนแปดเดือนบ่ครับ
อืม
รวมรวมรวมออกรวมตัดปีเนาะครับ
อ๋ออันนี้เครือหนึ่งถือว่าเป็นเครือที่สมบูรณ์ไหมครับเนี่ย เครือ
สมบูรณ์อยู่ครับ
อันนี้ประมาณ
มันมันบ่ถึงทำรอบแรกหรอกครับ
อ๋อ
ถือว่ากับใครเนี่ย
อันนี้ประมาณจักหวีนะครับเนี่ย ฮอดสิบหวีป่ะนี่
ประมาณนั้นแหละครับ
อ่า <laughs> ก็ก็ถือว่า
เพราะหวีมันทีแน่เนาะ
ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่แม่นบ่
ครับ ครับ
โอเค
พอพอกลางๆนะว่าถึงรอบแรกนะมัน
อ่า
มันที่ใสกว่านี้ครับมวยมันเหลือมากเลยนะ
อืม การการเก็บผลผลิตเนี่ยครับ เขาเก็บจังใดครับต้องให้มัน หลังจากแตกปีไป จากเดือนเขาค่อยเก็บผลผลิต
อันนี้บ่ได้กาดหรอกครับแนมเบิ่งว่ามันม่นมันแก่ก็เอาเลยครับเพราะว่าบ่ได้ห่อ
อ๋อคือเบิ่งลักษณะลูกว่าถ้ามันแก่ก็
ครับ แนมเบิ่งครับแนมเบิ่งว่ามันแก่มัน
ก็คือตัดได้เลย
ครับมันผมเอาเลย
อ่า
เพราะลูกไอ้ลูกค้าเขามาซื้อว่าถามว่ามีบ่กะ มาเบิ่งตรวจเบิ่ง ตัวได้แก่ก็ตัดเลยครับ
อืมครับ
บ่ได้มัดไม้ไว้คือกล้วยไข่กล้วยแต่ว่าสมมติกล้วยหอมเขาจะไม้ไว้
อืม
เป็นรอบเดือนของเขาเขาจะไม้เสือกไว้นะ
ครับ
พวกนี้เขาจะเบิ่งเลย เบิ่งตามหน่วยแกมาเลย คือเป็นยางแน่มึงเครือใดแกก็ตัดเลยครับ
อืม คือผลผลิตนี่ก็คือว่า ต้นหนึ่งก็ได้หนึ่งเครือเนาะ
ครับ
อ่า ของไร่หนึ่งนี่ได้มันมันมันจะได้ตัดพร้อมๆกันป่ะครับไล่ๆกันป่ะ
ไล่ๆกันครับ
อืม พื้นที่ไร่หนึ่งมันใส่จากต้นเนื้อเมื่อกี้
ประมาณสี่ร้อยครับ
ประมาณสี่ร้อยต้นอืมก็คือได้สี่ร้อยเครือ
ครับ ครับ
อ่า
แต่ว่าสี่ร้อยนี่มันต้นเครื่องสี่มันก็ได้สองเห็นไหมครับ
อืม
มันจะเพิ่มไปแบบเนี้ย
ครับ
มันเป็นคู่เห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยผมนับหนึ่งเป็นหลุมแม่นบ่แต่เครือมันได้สอง
ครับ อ๋อคือ
เออเครือมัน
คือ
มันจะเพิ่มแบบนี้ครับเนี่ย
คือบางหลุมเนี่ยมันก็มีสองต้นแม่นบ่ครับ
ครับมันจะเพิ่มไปแบบนั้น
อ่าเนี่ยครับมันมีสองต้นเขาก็ได้สองเครือแม่นบ่
ครับ ครับ
อ่า
ถ้าสมบูรณ์เนี่ยมันก็ได้สอง
ครับ แล้วที่นี่เขา ไปขายใส่ครับ
ขายอยู่บ้านเนี่ยครับแม่ค้าเขามาเอา
อืม
แม่ค้ามันมีหลงอยู่ในบ้านประชาสันนี่ เขามีออเดอร์มาเขาเอาก็ มาตัด
เขามาตัดเองหรือว่าเขาเขา
มือ เขาตัดไปให้เขา
เขาตัดไปให้เขา
เขาอยู่ในบ้าน
เขารับซื้อจังไดครับเป็นเครือเป็นน้ำหนักบ่ครับ
น้ำหนัก โลละสิบแปดบาทบ่อย่างนี้ แล้วตามฤดูกาล
โลละสิบแปดบาท
ครับ
อืม
ยกเครือเลยเด้บ่ได้เฉือน
อ๋อครับ จังจังจังเครือหนึงนี่มันหนักประมาณจากกิโลนี่
ถ้ารุ่นนี้อยู่มันหาหกโลบ่ครับ
อ๋อ
หาโล
โลสิบแปดบาท
ครับ
อ๋อ
ถ้ารุ่นแรกมันก็จะเก้าโลสิบโล รุ่นแรกมันก็ได้เครือละร้อยกว่าอยู่รุ่นนี้มันฮอดร้อยมั้ง
เราราคานี่ถือว่า ราคาสูงบ่ครับ
ได้อยู่ครับ
สิบสิบแปดบาท
ครับ
ก็ถือว่า รายได้ก็โอเค
พอใจอยู่ราคานี่พอใจอยู่
<laughs> เออ
สิบแปดบาทนี่ก็ถือว่าได้อยู่มัน ข้อดีมันคือบ่ได้เสียไม้ค้ำเสียไอ้ถุงห่อแบบนั้นนะครับ
อืม แล้วแล้วรอบแรกที่ผ่านมานี่ มีรายได้เท่าไหร่ครับ
ก็แปลงนี่ก็ แสนกว่าแหละครับ
อ๋อสองไร่ได้แสนกว่า
สองไร่ ครับ
โอ้ <laughs> ถือว่า ถือว่า
ก็ถือว่าถือว่าผ่านอยู่
อยู่ได้ <laughs> ฟ้าเนี่ยนะ
ครับ
เออ ถ้าคนอยากปลูกกล้วยไข่เนี่ยครับกล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ยครับมีคำแนะนำอย่างเพิ่มเติมไหมครับ
จักผมสิแนะนำจังไดผมก็เพิ่งจะเฮ็ดผมก็จักผ่านบ่ผ่านผมก็ยังศึกษาอยู่ครับผม
จังพวกเอ่อนอสองนี่เดี๋ยวเขาเขาบำรุงเหมือนพวกนอแรกป่ะครับพวกการให้ปุ๋ยอย่างนี้
ครับมันต้องบำรุงกลัวเลยครับ
แม่นบ่เพราะว่ามันจะต้องการสารอาหารหลายกว่าแม่นบ่
ครับเพราะว่าหากพวกหยังมันก็สิแน่นสิหยังมันก็ต้องคือหากินยากเขาต้องเพิ่มให้มันประมาณนั้นแหละผมคิดว่านะ
อ่าครับผมถ้าคนอยากมาเบิ่งแปลงนี่ได้บ่ครับ
ได้
<laughs> อันนี้พิกัดอยู่บ้านไหนนะครับ
บ่ว่า ประชาสรรค์ครับ
ประชาสรรค์
ตำบลเสิงสางครับตำบลเสิงสาง
อืม
เป็นจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อครับผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งแปลงได้นะครับเนาะ
ครับเบิ่งได้
อ่า
เอาไปดัดเห็ดเอาผมกับพึ่งเห็ดคือกันนะครับผมก็เบิ่งอยู่ก็สิดัดเห็ดใหม่ไปอยู่ดอก
อ่าครับ